ครับลูกค้า วี ไอ พี ส่งมา ส่งวิดีโอมาให้ดูก็ ดูไปขำไปนะครับมีคนทำคลิปออกมาว่าสีของบ้านในยุคเก้าเนื่องจากยุคเก้าคือธาตุไฟต้องทาบ้านสีเหลืองเป็นดินเพื่อรับพลังงานไฟหรือทาบ้านสีธาตุไฟ ได้แก่ แดงชมพู ม่วง เนื่องจากเป็นพลังงานไฟอันนี้ผิดนะ ผิดนะเพราะว่าข้อหนึ่งผิดผิดในผิดนะครับผิดในผิดคืออะไรสีของธาตุไฟเนี่ยเราจะไม่ใช้ม่วง แม้กระทั่งเรามองแสงไฟ แล้วว่ามันมีสีม่วงเราก็จะไม่ใช้ม่วงเนื่องจากม่วงในระบบของฮวงจุ้ยมันเกิดจากน้ำกับไฟรวมกันกลายเป็นม่วงอิ่มเอียงชาฉอคือหยินหยางสับสนอันนี้ไม่ใช้อันนี้คือผิดในผิดดังนั้นสีของไฟจะไม่ใช้ม่วงแล้วทำไมบ้านยุคเก้าถึงไม่ได้ใช้สีของธาตุไฟและธาตุดินเท่านั้น เนื่องจากทิศตั้งบ้านสมมติหลังบ้านเป็นตะวันตกหันหน้าไปตะวันออกได้แก่ อันนี้เราจะเรียกว่าทิศเนี่ยเขาเรียกบ้านทิศตะวันตกบ้านตะวันตกหันหน้าตะวันออกนะครับอย่างนี้ไปทาสีธาตุไฟก็ชิบหายเลยเนื่องจากไฟเผาทองเพราะตะวันตกเป็นทองบ้านตะวันตกเจอไฟเผานะครับถ้าอย่างนี้ก็ถือว่ามั่ว ถ้าสมมุติว่า เออบ้านพิงทิศเหนือก็เรียกบ้านธาตุน้ำ นะครับ ดันเห็นคลิปนี้ก็ดันโอ้ชอบสีครีมก็ไปทาสีครีมอันนี้ก็เกิดเรื่องร้ายเพราะว่าธาตุน้ำคือสีฟ้าน้ำเงินเทาทุกโทนรวมถึงดำพอไปทาสีครีมมาก็เท่ากับถูกพิฆาตนะครับอันนี้ก็ พูดถึงเรื่องผิดในผิดแล้วก็จริงๆการทาสีบ้านในฮวงจุ้ยไม่สนใจยุค นะ ไม่สนใจยุคใดๆทั้งนั้นสนใจว่าทิศอะไรใช้สีอะไร ถ้าถูกข้างหน้าถูกพิฆาต เราต้องใช้สีอะไรมาปรับนะครับก็ประมาณนี้เรื่องของ สีบ้านยุคเก้าไม่เกี่ยว โอเคสวัสดีครับ